เนี่ยไอดีถูกไหม ยู ไอ ดี ดูก็ได้นะ ยู ไอ ดี ข้างล่างอะถูกเปล่า
ปรากฏว่าผูกผิดไอดี
ใครจะไป โอเค
อุ้ยรอดตัว
อ่า
ได้แล้วได้แล้ว
อ่ะกดรับของกดรับของ
อุ้ยท่านจังหวะนั้นไอ้ไอ้ติวมันทำยังไงวะ
เริ่มมาตกปลาอยู่ กำลังเทพกำลังสู้กัน
อยากรู้จริงถ้ากดผิดจะเป็นไงเนี่ย
จังหวะนี้หนู
ตอนเริ่มกำลังสู้เทพกำลังสู้กันเลย
มาใส่ปีกแล้วล่อนโชว์หน่อยนะ เดี๋ยวจะถ่ายลง Discord
โอ้สวยเหลือเกิน
ใส่ปีกสักที
ไหนอะให้ปีกก่อนเถอะ
สกรีน ตอนไปหา
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเกี่ยวคลิปยาวลงไม่ได้
เออเดี๋ยวคลิปยาว
อันนี้ปะ
อ่า
นั่นแหละ
เฮ้ยใช่เหรอ
อ่า
เฮ้ย
อันอันอันนี้ดิ
อีกอันนึงอีกอันนึง
อันนี้อันนี้ไม่ใช่หรือ
ไม่รู้ว่ามี
ไม่รู้อ่ะ
อันที่สามไม่ใช่เหรอของ
ที่สาม
พีห้า
อ้าวเหรอ
อันที่สามที่สาม
King of the
อ๋ออ๋อโอเคอันที่สาม
Castle
เรียบร้อย
สีโคตรเพลง
ไป
ไปบิน
ห้าเลย
ไปบิน
เอ้ยเดี๋ยว
โชว์เวลาโหลดนะ
เออโชว์
เนี่ยโหลด
นี่ต้องต้องมาโดดที่หวังชูอิน
ความเร็วในการโหลดนะ
โหลดปุ๊บปั๊บ
เฮ้ย
โอ้ยโคตรเร็ว
อ่า
อ๋อดูดูปีกหน่อยดูปีกอ่า
ดูวิวอ่า
อ่ามีการล่อนล่อนหน่อยล่อนหน่อย
อ่าดูวิวดูวิว
อ่า
วิวหน่อยวิวกันเออ
ดูวิวดิดูวิว
อ่า
โอ้แม่งสวยว่ะ
ดูกางเกงในลูกขี้หน่อย
ก็เด็ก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 
อ๋อ
อ่าโดดลงมาโชว์กราฟิกนะ
landing landing แต่
ตีมอนโชว์ตีมอนโชว์ อืม
อ๋อปลดถ้วยในเพย์ด้วย
ใช่